สวัสดีครับพี่ครับ
เจอกันสักทีนะ
เอองานเยอะเหลือเกินพรุ่งนี้เจอกันบ่ายโมง
หลายวัน กำลังเนี่ยกำลังทำ paper ให้นี่กำลังอัปเดตราคาปิดอยู่เนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ ตัว AOT เปล่า
พรุ่งนี้จะได้ไปแจก
AOT อ่ะ
ทำไมอ่ะ
AOT พี่ไม่มาหลายวันนี้ขึ้นซะให้สะใจแล้วนะ
จริงเหรอ
ขึ้นไป
อ๋อ
225พี่ให้แค่ 200จุดจุดจุด
อะไรฮะ เหรอฮะ
ค่ะ
ขึ้นไปขนาดนั้นเลยก็มันขึ้นไปเกินกว่านั้นก็ต้องทุบลงหน่อยดิ
งั้นนั้น อ๋อพรุ่งนี้ให้ราคาใหม่นะพรุ่งนี้เจอกันในงาน
<laughs>
<laughs> อ่ะแล้วเป็นยังไงพี่ช่วงที่ผ่านมาตลาดทั้งอาทิตย์
ครับผม ก็ ผมคิดว่า รอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นในทิศทางขาดีนะทิศทางค่อนข้างดีเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีหุ้นไป
ค่ะ
เรียนแนะนำให้ดูกำลังทำไล่ราคาปิดอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้คงเอาไปฝากไว้นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้คงมีเวลาผมมีเวลาแค่ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมแล้วผมก็รีบๆไป
อ๋อ อืม ใช่ บ่ายโมงบ่ายโมงนะ
ฮะ พอเสร็จเรียบร้อยก็จะรีบๆไปต่อ
ค่ะ
พรุ่งนี้ไปเรียนหนังสือก่อนฮะพรุ่งนี้ไปเรียนหนังสือก่อนแล้วค่อยเจอกัน
โดนจับอบรม <laughs> พี่สุเชษฐ์
ถูกจับอบรมแค่
โดนจับมั่งแล้ว
ถูกจับอบรมตอนนี้นักวิเคราะห์โดยทั่วไปเป็นเทคนิคเนี่ย
เออ
นักวิเคราะห์เทคนิคโดยทั่วทางสมาคมเนี่ยขอให้ไปอบรมเพื่อจะได้ออก license
ค่ะ
เพื่อให้จับเป็นนักวิเคราะห์ทางเทคนิคโดยตรงต่อไปจะมีลักษณะของการพูดทางเทคนิคโดยตรง
เออ ค่ะ
ทางสมาคมนักวิเคราะห์นี้ก็เลย โอ้วันไปเรียนกันเนี่ยมีนักวิเคราะห์ผู้เก่งๆทั้งนั้นเลย93คน นะตามโบกต่างๆอยู่จุดต่างๆอยู่ในรายการคุณต้องหลายคนที่ไป
อืม ต้องมีรถมอเตอร์ไซค์รับส่งอยู่เนี่ยพี่
นะ จริงว่า
ไปลงทะเบียนเสร็จแล้วเพ่นกันนะเข้าห้องน้ำมั่งอะไรมั่ง
นั่นแหละ ใช่ใช่ ผมก็คงต้องไปตรงนู้นเสร็จแล้วก็รีบ
ค่ะ
ออกมาครึ่งวันก็ขึ้นงานคุณ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ไปต่อโอเค
ค่ะ ค่ะ
ก็ภาพตลาดยังไม่มีอะไรฮะดูสภาพของตลาดโดยทั่วไปดูจากราคาหุ้นดูจากกลุ่มอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยก็รับได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ฝากเรียนไว้ว่าก็ไม่มีอะไรฮะตลาดยังไม่น่ามีการวิตกกังวลอะไร
ค่ะ ไม่ sell on fact เหรอคะกับกรณีของอเมริกา
นะ ผมคิดว่าเป็นแค่การปรับในลักษณะของการเทรดเฉยๆ นะฮะ
อืมค่ะ
ในลักษณะการเทรดเฉยๆพรุ่งนี้ไปโม้ให้ฟังดีกว่าเดี๋ยวน้องบ้านเดี๋ยวทำ paper นี้เดี๋ยวไม่ได้ถ่ายเอกสารให้แจกนะครับ ขออนุญาตลาตรงนี้ก่อน <laughs> ขอทำ paper ก่อนนะครับ
โอ้ยขอบคุณ
นะฮะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเอกสารไปแจกครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่สุเชษฐ์อืม
นะครับขอบคุณครับ